Hollywood Game Night Thailand สนับสนุนโดย พัฟเค้กสอดไส้ครีมนมฮอกไกโด ตรายูโร โซฟี Cooling Fresh Natural ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารวิตามินชนิดเม็ดฟู ตราสันไลฟ์
กลับมาแล้วเกมสุดท้ายของวันนี้กับ Hollywood Game Night Thailand นะครับ เรามาตัดสินแล้วนะครับว่า 2 คนนี้คนไหนจะเข้าสู่รอบแจ็คพอตกันแน่นะครับ เกมนี้ตัดสินแล้วนะครับ เพราะว่ามันข้อละ 5 คะแนนแซงกันตรงนี้เลยทีเดียว ทีมนี้จะได้เล่นก่อน กับเกมที่ชื่อว่าไปไหนดีครับ และเกมไปไหนดีครับสนับสนุนโดย Shell V Power Gas Oil 95 นะครับ ก่อนเริ่มแข่งขันนะครับ มันก็ต้องมีการเติมน้ำมันเพื่อรถยนต์ของคุณก่อนอ่ะพนักงานของเชลช่วยออกมาเติมน้ำมันนิดนึงนะครับ ตรงนี้ และเติมน้ำมันด้วยน้ำมัน Shell V Power Gas Oil 95 นะครับผมน้ำมันเกรดพรีเมียม สูตรที่ดีที่สุดจากเชลเพราะมีสารทำความสะอาดและสารลดแรงเสียดทาน 3 เท่าด้วยกัน ไม่น่าเชื่อว่าปั๊มของเชลแรงมากๆ จากเทคโนโลยี Dynaflex นะครับ ช่วยเพิ่มประสิทธิภาพให้เครื่องยนต์ของคุณเหมือนใหม่อยู่เสมอ
ปั๊มแรงแต่คนถือนิ่งมาก
คุณวิลลี่ฮะนั่นเขาเติมน้ำมันเครื่องบินหรือไง
ครับ คือมันจะขับ
เติมเยอะถังเขาใหญ่
เดี๋ยวคุณดูโจทย์เราต้องขับไกลมาก ต้องเติมให้เต็มถังนะครับ ขับเคลื่อนได้เต็มพลัง เร่งได้ดั่งใจสั่ง ต้องขอบอกเลยนะครับว่า และโค้งสุดท้ายเพียงแค่คุณเป็นเพื่อนกับ Shell Line Official Account รับลายสติ๊กเกอร์นะครับ ครอบครัวเติมเต็มถังกับน้องสุขใจ เซตใหม่ฟรีนะครับ ถึงวันที่ 2 มิถุนายน 2564 เท่านั้นนะจ๊ะ น้ำมันเต็มถังแล้ว ทีมคุณพร้อมหรือยัง
พร้อม
เอาใครขับ
เฟิร์นครับ
คุณเฟิร์นนะฮะ คุณใบเฟิร์นเป็นคนขับเชิญ
อันนี้คือคนนั่งอยู่ฝั่งซ้ายฝั่งขวารถยุโรปหรือว่ารถญี่ปุ่น
รถบ้านเรานี่แหละ รถไทยแหละ
ให้ขับใช่ไหมคะ
ใช่ครับผมครับ
อ๋อได้ค่ะยินดีค่ะได้ค่ะ
คุณขับนะฮะ ที่เหลืออีก 3 คนมาอยู่ตรงนี้ครับ
ได้ค่ะ
พร้อมไหมเอ่ยพร้อมมาก
พร้อมมากค่ะ
พอเขาลงปุ๊บ คุณต้องถามว่าไปไหนดีคะนะพร้อม
ได้ค่ะ
เริ่มไป
ไปไหนดีคะ
ไป ขายของมือสองแถวอรัญญประเทศ
โรงเกลือ
เออ
อะไรจ๊ะ
แรงวัยรุ่นที่มี center point ก่อนนะ
อ๋อสยาม
เอาให้เต็มเอาให้เต็ม
สยามสแควร์
เก่งมาก
ใกล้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 ๆสยาม
เซ็นทรัลเวิลด์
เด็กเด็กจุฬาชอบไป
สามย่านค่ะ
เออ
อยู่ที่สระบุรีเป็นที่ท่องเที่ยวที่มีฟาร์มโชคชัยค่ะไปค่ะไปเถอะ อะไรคะไปไหนคะ
ที่เป็นล่าสัตว์ล่าสัตว์
ล่าสัตว์
ล่าสัตว์แล้วก็มีนกมีสองพยางค์
ล่าสัตว์
อ้าวมีคำว่านกฟาวลงไป
เออเออเป็นคนหื่นอ่ะเป็นคนหื่นบ้าอะไรบ้าอะไร
อะไรคะไปไหน มา
เออน้ำอะไรน้ำที่มันผุดออกมา
น้ำ น้ำ ไปเถอะค่ะอะไรอะ
พุกาม
อะไรคะ
มันคือสามพยางค์นะคะ
ค่ะ
อันนี้พยางค์แรกคือ
โอ้ยหงุดหงิดค่ะไปเถอะเนาะไปเถอะเนาะ ไปไหนคะ
เมืองนอกอยู่อเมริกาแหล่งรวมแฟชั่น
แหล่งรวมแฟชั่น
ใช่เมืองใหญ่ๆตึกสูงๆ
อเมริกานิวยอร์กค่ะ
เป็นโรงพยาบาลที่แบบเก่าแก่มากๆเป็นร้อย
ศิริราชค่ะ อะไรคะไปไหนคะ
ออสเตรเลียที่มีโอเปร่าเฮาส์ชื่อเมืองชื่อเมืองชื่อเมือง
ชื่อซิดนีย์ค่ะ
ถูกต้อง
อยู่ประเทศลาวประเทศลาวเมืองหลวง
หลวงพระบางค่ะ
ไม่ใช่มีครับ
หลวงฟาวครับไป
สามพยางค์อันนี้
ควายค่ะ
เขาเรียกว่า
เขาค่ะเขาค้อค่ะเขาตอกเขาตะปู
เออ
ไปค่ะ
ออกมาจากคุกอะไรมีคุกอะไรบ้าง
คุกคุกคุก
หมดเวลา บางขวาง ออกมาจากคุกมีคุกอะไรบ้างคุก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  ทีมของพวกคุณทำได้ดีมากนะครับตั้ง standard ไว้สูงมากนะครับได้ไปทั้งหมด7ที่คูณ5เท่ากับ35บวกของเก่าอีก41นำไปก่อน76คะแนน อ่ะกลับที่ได้กลับที่ได้ มีหลายอันนะที่พวกคุณแบบว่า โดดข้ามไปตะกี้ชิปปี้เขาพยายามจะ3พยางค์
ที่บอกว่ามีสาม
ฮึ ฮึนี่
ขา
ห้วยขาแข้ง
ห้วยขาแข้ง เขาฮือ พอเขาฮือแทนที่จะห้วยขาแข้งอันนี้ฮือหงุดหงิดหงุดหงิดขาแข้งอย่าลืมไปเที่ยวกันหงุดหงิดขาแข้งหงุดหงิดขาแข้ง
แค่ชื่อก็ไม่น่าไปแล้วค่ะ
ทีมของคุณต้องทำ ทั้งหมด9ที่9ที่
มา
ชนะเอาใครขับดีครับปลายฟ้าครับคุณเลือกให้ดีครับบางคนขาไม่ถึงคันเร่งเลือกให้ดี
ไม่รู้เลย
จียอน
พี่เสนาหอยนะคะ
เสนาหอย
มา
คือผมไม่ได้พูดอะไรนะ เขาคงมีใจอ่ะเขาคงมีใจอ่ะ
ขับไปช้าๆ slow but sure ฮะ
แล้วไม่น่าเชื่อใส่ชุดรถแข่งเข้ากันซะด้วยนะ
ไม่แต่ของเขาเป็นชุดผู้ใหญ่นี่เป็นชุดเด็กอ่ะ
9คน9ที่ทำให้ได้ พร้อม ไป
ไปไหนดีครับ
เอกมัยแล้วก็
ทองหล่อ ไปไหนครับ
น้ำใสๆทะเลสวยๆค่ะ
ทะเลสวยอันดามัน
ตรงแถวภูเก็ต
ลงไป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  เอามา
ที่เป็นมีสัตว์เยอะๆครับ
มีสัตว์เยอะๆเขาดิน ไปที่ไหนจ๊ะ
เล่นการพนันที่อเมริกา
ลาสเวกัส ไปเร็วเร็วมาไปที่ไหน อะไร เสือ เสือไหว้เสือ ศาลเจ้าพ่อเสือ
เออ
ไปไหนดีคะ
เจอที่มีของมือสองขายเยอะๆครับมีตลาดนัดตลาดนัด
ตลาดนัดตลาดรถไฟ
ที่ อีกอันนึงอีกตลาดนึง
ไปลงไปก่อนไปเอาไปมานี่มานี่
อารีแล้วก็
อาลีสะพานควาย ถูกฮะมาเร็วมาเร็วมาเร็วอะไรอ๋อช้าง ช้าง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 กัดช้างกัดต้น
พูดได้
ช้าง
ไล่มันลงไป
ไล่ไป ลงไปเร็วเร็ว
ลอสแองเจลิสอยู่รัฐอะไรที่อเมริกา
รัชดารัชดา
ที่เป็นเคยเป็นชื่อฟิตเนสที่มีลงท้ายด้วยคำว่าว้าว
แคลิฟอร์เนียไปเร็วเร็วเร็ว
สะพานข้าม
สะพานข้ามแม่น้ำแฟร์แม่น้ำไม่ขาดแฟร์เร็วเร็วไปไหน
คะวันนี้นอนกับหนูไหมคะ
นอนกับอาบอบนวด
ไม่ใช่ที่อโศก
ที่อโศก อะไรวะ เร็ว
สวนสนุกที่สุดในประเทศสวนสนุก
สวนสนุกสวนสนุกแฮปปี้แลนด์
ที่มีเมืองหิมะ
เมืองหิมะ ดีโบนดีโบนมาเร็ว
ซัปโปโล
ซัปโปโลยิบ
ไม่ทันแล้ว คุณเชื่อไหม พวกคุณเนี่ยนะมันมีการสื่อสารเราจะเห็นเลยว่าเวลาจียอน ใบ้เนี่ยเขาจะคิดแบบหนึ่งแล้วก็
เขาทำอะไรของผมอยากรู้ไอ้นี่คืออะไร
ให้ได้อย่าบอกอย่าบอกนี่คือการใบ้ของเขาเอาให้ได้เอาให้ได้หอยต้องตอบให้ได้อ่ะเร็ว
พี่คะพี่คะวันนี้หนูสวยไหมคะ
อาบอบนวด
อยู่แถวอโศกไง
อยู่แถวอโศก
ใช่
มันอะไรวะ
ต่อ
ฮอน
พี่คะพี่คะพี่คะ
อาโกโก้ ขอตรงๆนะไม่อยากทายอยากดูไม่อยากทายอยากดู
ตอบให้ได้ตรงไหนตรงอโศกมันมีอะไรเนี่ย
พี่คะ
ซอยคาวบอย
ก็ขี่ม้า ขี่ม้า ขับเนี่ยอะไร อะไร
คุณต้องได้9ทีมของคุณปลายฟ้าถึงจะเป็นผู้ชนะและเข้าสู่รอบแจ็คพอตของเราและทีมของคุณได้ไปทั้งหมด8ที่โอ้โห
เนี่ยพี่ขาพี่ขาก็ได้แล้ว
ขี่ม้าก็จบแล้ว
ทีมนี้แพ้ไปนะครับผมด้วยคะแนน 73-76 ครับพี่ เชิญนั่งเชิญนั่งเพราะฉะนั้นทีมผู้ชนะนะครับเราได้มาแล้ว คนที่จะเข้าไปเล่นซุปตาเต็ม10ก็คือคุณตูน เชิญทางนี้ครับผมมีของรางวัลที่จะมอบให้กับทีมผู้ชนะด้วยนะครับ นอกจากได้ลุ้นเงินแสนแล้วนะครับทาง Shell V Power นะครับยังมี gift voucher บัตรเติมน้ำมัน Shell V Power มามอบให้กับผู้ชนะด้วยนะครับมูลค่า 5,000 บาทนี่ครับ ขอแสดงความยินดีด้วยเดี๋ยวอันนี้คุณได้เลยเติมน้ำมัน 5,000 บาทนะครับ ส่วนทีมของผู้แพ้นะครับผมสนุกไหมวันนี้ต้องถามคุณปลายฟ้า
สนุก
คุณ happy กับลูกทีมคุณไหม
happy ค่ะทุกคนดีมาก
ไม่ต้องเสียใจนะฮะเพราะว่าจริงๆแล้วตอนนี้คุณไปไม่ถึงฝันแต่คุณกลับมาได้ ความฝันของคุณอาจจะไม่ใช่เงิน100,000แต่อาจจะเป็นผู้ชายดีๆสักคนหนึ่งที่รูปร่างกระทัดรัดก็ได้ ขอบคุณนะครับคุณปลายฟ้าเชิญที่เขาเข้ามากันเลย ถ้าเกิดว่า
เดี๋ยว ขับรถชนแล้วหนีอ่ะพี่ ไอ้แม่ปูมันเสลียงเนี่ย
เราต้องไม่ aggressive เราต้องเหนียมไว้ก่อนลี่ชงให้เคยมีพลาดเหรอ อันนี้วางไว้ก่อนก็ได้ครับเชิญครับคุณจะต้องเลือก2คน คุณเลือก1คนจากทีมนี้ของคุณและเลือก1คนจากฝั่งนี้ทีมของคุณเองคุณเลือกใคร
เอาใบเฟิร์นแล้วกัน
เฮ้ยจริงเหรอ
คุณใบเฟิร์นครับมายืนข้างๆเขาคุณไปยืนตรงกลางก่อน คุณเลือกคุณใบเฟิร์นเพราะอะไรถึงเลือกใบเฟิร์น
น่ารัก
น่ารักนั่งติดกัน หัวฟุก
ไม่มีอะตะกี้พอมันส่งให้คุณปุ๊บตาคุณวาวเลยอะเฮ้ยอย่างนั้นเราต้องมีความสัมพันธ์อะไรกันปุ๊บเนี่ย
แล้วตีตีด้วยแพ้ทาง
แพ้ทางอ่ะไอ้นี่บอกโอ้โหอย่างนั้นเดี๋ยวเราจะคั่วกาแฟให้เธอดื่ม <laughs> ฝั่งนี้ครับคุณต้องเลือกหนึ่งคน
เก้าครับเก้า
เยี่ยม
คุณเก้ามาแล้วนะครับผมสองคนนี้คุณยืนฝั่งนู้นเลยประกบเขาเลยนะฮะสองคนนี้จะเป็นคนที่ทำให้ตุลเนี่ยได้ 100,000 บาทหรือไม่
ครับ
และนี่คือซีซั่นแรกที่เราเริ่มกันเลยนะครับอาจจะเบิกฤกษ์ด้วย 100,000 แจกกันง่ายๆก็ได้ใครจะไปรู้เดี๋ยวเรากลับมาสักครู่เดียวครับคุณผู้ชมครับ
สำหรับเกมไปไหนดีครับนะครับก็ที่ผมเลือกใบเฟิร์นขึ้นมาต้องขอบคุณมากๆเลยครับก็ถือว่าผมเลือกไม่ผิดนะครับที่ใบเฟิร์นสามารถพาเรานะฮะพลิกกลับมาชนะแซงปลายฟ้าส่งผลให้ผมนะครับได้เข้าไปชิงเงินแสนยังไงฝากผู้ชมทางบ้านด้วยนะครับว่าเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับขอบคุณครับ